วัดทุ่งไชย อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษ เป็นวัดที่สวยงามอีกวัดหนึ่งของจังหวัดศรีสะเกษ มีสะพานทอดไปยังโบสถ์กลางน้ำ ซึ่งวันนี้มีหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงนู่นแหละครับกำลังตั้งเวทีทางด้านโน้นด้วยนะครับ เป็นวัดที่สวยงามมากๆนะครับ ซึ่งมี พญานาคอยู่ บริเวณของด้านหน้าวัดทางเข้าวัดเลยนะครับคุณผู้ชมครับ และนี่คือปู่ศรีสุโธพญานาคาธิบดี และนี่คือย่าศรีประทุมทวีพญานาคี วัดทุ่งไชย ตำบลทุ่งไชย อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษ